ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ผิวสีข้าวสาลี ใบหน้าเต็มไปด้วยความเป็นละติน เอลอยซาเคยเป็นซูเปอร์โมเดลที่โด่งดังในยุโรปและอเมริกา เธอได้เซ็นสัญญาการเป็นนางแบบฉบับแรกเมื่ออายุได้ สิบเจ็ด ปี ทำให้เธอกลายเป็นนางแบบให้กับแบรนด์หรู ถ่ายภาพบนนิตยสารแฟชั่นชั้นนำต่างๆ อาชีพของเธอกำลังไปได้ด้วยดี แต่กลับมีเรื่องสุดแปลกประหลาดเกิดขึ้น ครอบครัวของอเลซ่าโทรแจ้งตำรวจด้วยความตื่นตระหนก ไม่นานมานี้เธอยังอยู่บนแคทวอล์กเดินแบบอยู่เลย ตอนนี้เหมือนระเหยหายไปแล้วอย่างนั้นหรือ ต่อมาครอบครัวของอเลซ่าเลือกที่จะโทรแจ้งตำรวจ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าอเลซ่าจะระเหยหายจากโลกไปแล้ว ตำรวจก็หาเบาะแสไม่ได้ และเธอก็ไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวอีกเลยตั้งแต่นั้น จนกระทั่งปีต่อมา เธอกลับปรากฏตัวในสลัมที่ริโอ ซึ่งห่างจากบ้านในนิวยอร์กของเธอหลายพันกิโลเมตร และตอนที่พบอเลซ่านั้น เธอยังเปลือยกายท่อนบน เดินไปเดินมาในถนนที่ทรุดโทรมอย่างเลื่อนลอย จากซูเปอร์โมเดลระดับโลกกลายเป็นหญิงบ้าในสลัม เกิดเรื่องเลวร้ายอะไรกับผู้หญิงคนนี้กันแน่ ทำไมเธอถึงดูเลื่อนลอยอย่างนี้ สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือเรื่องแปลกในหอจดหมายเหตุ ในโลกนี้ไม่เคยขาดแคลนผู้ที่สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตตนเอง และคนที่ประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด แต่ทว่านั่นก็เป็นเพียงแค่คนกลุ่มน้อย โดยเฉพาะคนที่มีชาติกำเนิดต่ำต้อยอย่างเอลซ่า เอลซ่าเกิดในสลัมของประเทศบราซิล ในประเทศบราซิลนั้น คนจนและคนรวยมีแค่ถนนสายเดียวนั้นกั้นเอาไว้ แต่ผลลัพธ์กลับต่างกันดั่งฟ้ากับเหว เกิดในสลัมหมายความว่าคุณอาจมีชีวิตที่ย่ำแย่ไปตลอดชีวิต ไม่มีวันที่จะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้ เอลซ่ามีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน ซึ่งคุณแม่เป็นคนดูแลทั้งหมด ดังนั้นเมื่อเธอยังเล็ก การใช้ชีวิตของเธอลำบากมาก และเธอต้องการเปลี่ยนสถานการณ์นี้ ดังนั้น เอลซ่าจึงตัดสินใจออกไปเสี่ยงดวง เอลซ่าในวัย สิบเจ็ด ปี หนีออกจากบ้านและมายังนิวยอร์ก ขณะเดินอยู่ที่ถนน เอลซ่าก็ถูกแมวมองพบโดยบังเอิญ เพราะอเลซ่าสวยมาก แถมยังสูงอีกต่างหาก ดังนั้นแมวมองคนนั้นจึงถ่ายภาพเธอหนึ่งภาพ แล้วส่งไปบริษัทที่ปารีส ด้วยเหตุนี้ เอเลซ่าก็เริ่มต้นชีวิตการเป็นนางแบบที่โด่งดังของเธอ และในไม่ช้าก็กลายเป็นที่รักของแบรนด์หรูรายใหญ่ และอเลซ่าก็ปรากฏตัวบ่อยครั้งในนิตยสารชั้นนำและแคทวอล์กที่สเตท อาชีพนางแบบของเอเลซ่ากำลังไปได้ด้วยดี เอเลซ่าไปเดินแบบเกือบทุกแฟชั่นวีคที่สำคัญในยุโรป เธอได้เปิดตัวบนแคทวอล์กกับดีไซเนอร์ชั้นนำอย่างวิเวียน เวสต์วูด เป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่าแบรนด์นี้ครองวงการแฟชั่นมานานหลายทศวรรษ คนหนุ่มสาวต่างตามเทรนด์แฟชั่นนี้ ตอนที่เอเลซ่าฮอตที่สุดนั้น เธอยังเคยถ่ายแบบนิตยสารแฟชั่นชั้นนำของโลก กราเซีย เธอได้รับการยกย่องว่าเป็นนางแบบหน้าปกที่สวยที่สุดในตอนนั้น นอกจากนี้ เอเลซ่ายังได้ขึ้นปกนิตยสารแฟชั่นชั้นนำอย่าง แอล หลายครั้ง เธอยังได้เซ็นสัญญากับแบรนด์หรูอย่าง อาร์มานี่ สเตลล่า แมคคานี่ ดิออร์ และอีกหลายแบรนด์หรูอย่างไม่ขาดสาย นอกจากนี้ เธอยังเป็นนางแบบให้กับแบรนด์หรูเสื้อผ้าผู้ชายของอิตาลีอย่าง เดียเซ่ และแกบบาน่าอีกด้วย เธอมาจากครอบครัวที่ยากจนที่สุดในบราซิล เธอยืนอยู่บนเวทีระดับโลกด้วยความสวยของเธอ มีหลายต่อหลายคนพยายามมาทั้งชีวิต แต่กลับไม่สามารถครอบครองเงินทองและเกียรติยศนี้ได้ แต่ในปี สองพันสิบเก้า เกิดอุบัติเหตุขึ้นกระทันหัน เอเลซ่าได้หายตัวไป นางแบบคนสวยที่ยังเดินอยู่บนแคทวอล์กได้ไม่นาน กลับหายตัวไปอย่างกระทันหัน สิ่งนี้ทำให้คนในครอบครัวของเธอรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจเป็นอย่างมาก และพวกเขายังแจ้งความกับตำรวจในนิวยอร์กอีกด้วย แต่กลับไม่มีเบาะแสใดๆ และบัญชีแพลตฟอร์มโซเชียลของเธอทั้งหมดก็ถูกล้างข้อมูลไปจนหมดเกลี้ยงเช่นกัน บางคนถึงกับสงสัยว่าเธออาจตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม หนึ่งปีหลังจากนั้น พื้นที่สลัมในริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล ผู้หญิงคนหนึ่งได้รับความสนใจจากกลุ่มเฝ้าระวังชุมชนท้องถิ่น และพบว่าเธอได้เดินเร่ร่อนไปอยู่ในสลัมเป็นเวลา สองสาม วันมาแล้ว เธอไม่สวมเสื้อผ้าและรองเท้า สภาพจิตใจค่อนข้างเลื่อนลอย พวกเขาเห็นอย่างนั้นเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที แต่เมื่อหญิงสาวได้พบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับมีท่าทางที่ตื่นกลัว แล้วกุมกระเป๋าเป้ของเธอไว้แน่น ภายใต้การสื่อสารของตำรวจ เธอจึงค่อยๆสงบแล้วยอมเปิดกระเป๋าใบนั้น ด้านในกลับพบว่าเป็นสัญญาจ้างจากบริษัทแฟชั่นรายใหญ่หลายแห่ง นอกจากนี้ยังมีจดหมายแนะนำจากหน่วยงานโมเดลลิ่งหลายต่อหลายที่อีกด้วย ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจถึงขั้นกับไม่เชื่อด้วยสายตา พวกเขาได้พบเอลซ่าที่หายสาบสูญไปแล้วเป็นปี ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรีบติดต่อครอบครัวของเธอ คุณแม่ของเอลซ่าอยู่ที่บราซิลมาตลอด แต่เธอไม่รู้เลยว่าลูกสาวของตนเองกลับมาอยู่บ้านเอง และยังกลายเป็นคนเร่ร่อนจรจัดอีกด้วย ดังนั้นเธอจึงไปที่สถานีตำรวจทันที แต่ตำรวจกลับบอกว่า เอลซ่าบอกไม่อยากพบกับคนในครอบครัว เพราะในความคิดของเธอ พวกเขาไม่สนใจใยดีกับความเป็นความตายของตนเอง เป็นแค่แวมไพร์ที่ต้องการแค่หาผลประโยชน์จากตัวเธอเท่านั้น แล้วที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ ทำไมเธอถึงต่อต้านการติดต่อกับคนในครอบครัวอย่างนี้ แล้วยังมีจิตใจที่เลื่อนลอยเหมือนตกอยู่ในภวังค์อย่างนี้อีกด้วย จากซูเปอร์โมเดลชั้นนำของโลก สู่สาวเร่ร่อนในสลัม บางคนคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับประสบการณ์การแต่งงานของเอลซ่า บางสื่อก็ได้รายงานข่าวว่าทุกคนต่างก็พูดถึงบุคคลสำคัญอย่างอดีตสามีของเอลซ่า หรือว่าจะเป็นอดีตสามีที่ทำร้ายเอลซ่าจริงๆ แล้วความลับเบื้องหลังนี้คืออะไรกันแน่ ในปี สองพันสิบสอง เอลซ่าได้พบกับอังเดร นายแบบชาวรัสเซียที่แก่กว่าเธอ สิบหก ปี ทั้งสองแต่งงานกันในปี สองพันสิบสี่ หลังจากพบกันได้ สอง ปี และให้กำเนิดลูกสาวในปีถัดมา และอังเดรสามีของเธอก็ได้ใช้ชื่อเสียงของเขาทำให้เอลซ่าขึ้นเป็นนางแบบชั้นนำ โดยทั่วไปแล้ว การแต่งงานและการมีลูกเป็นอุปสรรคสำคัญของนายแบบนางแบบในช่วงที่อาชีพการงานกำลังเติบโตไปได้ด้วยดี วงการแฟชั่นมีการสับเปลี่ยนนางแบบนายแบบอย่างรวดเร็ว หากรอจนถึงคลอดลูกแล้ว โอกาสมากมายอาจจะหายไปหมด แต่นั้นไม่ได้เป็นผลกับเอลซ่า ในความเป็นจริงหลังจากที่เธอคลอดลูกแล้ว อาชีพการงานของเธอกลับก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว เมื่อคลอดลูกแล้ว เอลซ่าที่กลับมามีหุ่นเหมือนเดิมแล้วนั้น ยังครองตำแหน่งสี่จากการโปรโมทแบรนด์ต่างๆมากมาย และเธอมักจะพาลูกสาวในวัยเจ็ดขวบไปหลังเวทีการเดินแบบ ลูกสาวที่สืบทอดความสวยของเธอเป็นที่ชื่นชอบมาก ขณะเจ้าของอย่างอาร์มานี่ก็ยังหลงรักสาวน้อยคนนี้ เป็นที่รู้กันทั่วไปว่า จอโซอาร์มานี่เป็นนักคิดแฟชั่นที่แท้จริง และเป็นนักมนุษยธรรมทั้งในและนอกเวทีคนหนึ่ง การที่สามารถทำให้จอโซอาร์มานี่ยอมรับได้นั้น ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ในสายตาของคนภายนอก ครอบครัวทั้งสามคนของเอลิซาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เอลิซาประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน อายุยังน้อยแต่กลับเป็นที่รักของแบรนด์ต่างๆ นอกจากหน้าตาดีแล้ว แถมยังรวยอีกต่างหาก สามีของเธอก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์มาก พวกเขาเคยไปร่วมในรายการเวที โมเดลที่ดูดีที่สุดในอเมริกา ลูกสาวของเธอก็สวยมาก เอลิซากลายเป็นผู้ชนะในชีวิตอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม ชีวิตการแต่งงานของเอลิซากลับดูไม่มีความสุขเลย แต่เมื่อเทียบกับความสำเร็จในอาชีพ ชีวิตแต่งงานของเอลิซาไม่ราบรื่นมากนัก เนื่องจากพวกเขาได้ประกาศการหย่าร้าง หลังจากทั้งสองได้ให้กำเนิดลูกสาวได้ไม่นาน อังเดร อดีตสามีได้วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเอลิซาภรรยาของเขาเป็นอย่างมาก เขาเคยเปิดเผยต่อสาธารณชนว่า เอลิซาเป็นคนที่ขี้หงุดหงิด อีกทั้งยังดื้อรั้นมาก และเมื่อเธอโกรธ เธอจะทิ้งลูกสาวตัวน้อยไว้คนเดียวที่สนามบิน แล้วบินกลับนิวยอร์กคนเดียว สุดท้ายก็เป็นเขาที่ต้องบินไปรับลูกสาวที่ยุโรป อังเดรพูดว่าเธอไม่ให้ความสนใจดูแลลูกสาวเป็นสาเหตุหลักของการหย่าร้าง และเขายังกล่าวต่อหน้าสื่ออีกว่า ผมจำเป็นต้องปกป้องลูกสาว ผมจะไม่ปล่อยให้เอลิซาได้อยู่ใกล้ลูกสาวของผมอีก แน่นอนว่าการที่อังเดรออกมาพูดแบบนี้ ไม่สามารถเชื่อได้อย่างเต็มที่ เพราะตอนนั้นทั้งสองคนกำลังต่อสู้กันเพื่อได้สิทธิการดูแลลูกสาว ดังนั้นจึงไม่ชัดเจนว่าอังเดรพูดอย่างนี้มีเจตนาหรือไม่ เพื่อนของเอลิซาเปิดเผย ทำไมเอลิซาละทิ้งสิทธิการดูแลลูกสาวอย่างรวดเร็วแบบนี้ ไม่ใช่เพราะไม่รักลูก เป็นเพราะเธอได้รับการคุกคามทางเพศจากแอนเดรียอดีตสามีต่างหาก เพื่อนของเอลิซาบอกว่า อังเดรอดีตสามีเพื่อที่จะให้เอลิซาละทิ้งสิทธิการดูแล เขาได้ข่มขู่เอลิซามาโดยตลอด อังเดรเคยพูดว่าจะโพสต์รูปตอนมีอะไรกันกับเอลิซาในสื่อออนไลน์ สิ่งนี้ทำให้เอลิซาเป็นกังวลมาก เมื่อเอลิซาพบว่าอดีตสามีของเธอได้โพสต์รูปภาพบางรูปในทางออนไลน์จริงๆ เธอสิ้นหวังและเลือกที่จะสละสิทธิการเลี้ยงดูบุตร ดังนั้นเราก็ยังไม่สามารถแน่ใจได้ว่าสิ่งที่อังเดรอดีตสามีพูดเกี่ยวกับเอลิซาทำไม่ดีต่อลูกนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ไม่นานหลังจากข้อพิพาทสิทธิการเลี้ยงดู เอลิซาหายตัวไปจากบ้านในนิวยอร์ก นี่เป็นครั้งแรกที่พบว่าเธอหายตัวไป ซึ่งครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถนำตัวเธอกลับมาได้ในเพียงเวลา ห้า วัน ตอนที่พบเธอ เอลซาเพ้อนิดหน่อย เธอเดินร่อนเร่ไปทางเหนือของนิวยอร์กประมาณ สามสิบ นาที ขณะนั้นผู้คนต่างก็คิดว่าที่เธอมีอาการเช่นนี้ก็เพราะว่าเธอเสียใจกับการที่ไม่ได้สิทธิการเลี้ยงดูบุตร และไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านี้ แล้วเรื่องนี้ก็ผ่านไป หลังจากนั้น เอลิซายังคงทุ่มเทให้กับงานต่อไป มีเพียงคนส่วนน้อยเท่านั้นที่ยังคงพูดถึงเรื่องนี้อยู่ เมื่อเทียบกับผลกระทบความเลวร้ายที่ชีวิตหลังการแต่งงานมอบให้เธอ สาเหตุอีกด้านหนึ่งคือคนในครอบครัวของเธอเอง เนื่องจากความกดดันของคนในครอบครัวถึงทำให้เธอมีสติเลื่อนลอยอย่างนี้ ซึ่งความจริงเป็นอย่างนี้จริงหรือ เอลิซาเป็นเด็กสาวคนแรกที่ออกมาจากสลัม ซึ่งเธออาจถูกมองว่าเป็นเครื่องหาเงินของครอบครัว ความสำเร็จของเธอกลายเป็นความหวังของแม่และพี่น้องให้รอดพ้นจากความยากจน ดังนั้นพวกเขาจึงเห็นเธอเป็นเครื่องทำเงิน เรียกร้องและเอาเปรียบเธออยู่ตลอดเวลา เพราะในการสนทนากับตำรวจที่บราซิลนั้น เอลิซากล่าวว่า ฉันไม่อยากกลับนิวยอร์ก เพราะฉันต้องการหลบหนีจากผู้คนที่เห็นแก่เงินของฉัน คนในครอบครัวไม่มีใครสนใจความสุขทุกข์ของฉันเลย เอลิซายังกล่าวอีกว่า เธอได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบราซิล อีกทั้งยังมีแฟนใหม่แล้วด้วย ตามที่เอลิซาได้สนทนากับเจ้าหน้าที่ในบราซิล เธอไม่ได้ป่วยทางจิต ทุกอย่างมาจากคนในครอบครัวสร้างข้อมูลเท็จขึ้นมาทั้งนั้น เพื่อเข้ามาครอบคลุมทรัพย์สินของเธอ และนี่ก็คล้ายกับบริตนีย์อดีตดาราหญิงมาก ซึ่งบริตนีย์เคยถูกพ่อแท้ๆควบคุมอิสรภาพและทรัพย์สินมานานถึง สิบสาม ปี ในที่สุด ภายใต้การต่อสู้อย่างเต็มที่ของบริตนีย์ คุณพ่อได้สูญเสียสิทธิ์ในการควบคุมของเธอไป อย่างไรก็ตาม คำพูดของอเลซ่ามีช่องโหว่ใหญ่มาก เพราะหนึ่งปีที่เธอหายไป คนในครอบครัวไม่เคยรับรู้เลยว่าเธออยู่ที่ไหน มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะสร้างข่าวลือขึ้นมา และไม่สามารถบังคับใช้การควบคุมที่เธอพูดได้ ดังนั้น สาเหตุที่เป็นไปได้มากที่สุด คือการล้มเหลวในอาชีพการงาน ทำให้เกิดปัญหาทางจิต หลังจากการสอบสวนพบว่า อันที่จริงการหายตัวไปของอเลซ่านั้น ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเบาะแสในการสืบหาเลย เดิมทีงานนางแบบของเธอที่นิวยอร์กเป็นไปได้ด้วยดี แต่บริษัทหวังว่าจะใช้โอกาสนี้ในการเข้าสู่ตลาดเยอรมันในคราวเดียว อย่างไรก็ตาม เอลซามีจุดประสงค์จะกลับไปทำงานที่บราซิล บริษัทไม่เห็นด้วยในตอนแรก แต่นึกถึงชื่อเสียงของเอลซาในที่สุด บริษัทก็ประนีประนอมยอมทำตามข้อเสนอของเธอ ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า เอลซาเดินทางกลับบราซิล แต่เธอไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวด้วยเหตุผลพิเศษบางอย่าง บริษัทโมเดลลิ่งของบราซิลอยู่ในภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ เธอจึงไม่มีโอกาสได้งานที่ดี ตอนอยู่ที่นิวยอร์ก บริษัทแบรนด์ต่างๆ ล้วนแต่เข้ามาติดต่ออเลซ่าด้วยตัวเอง แต่พอกลับมาที่บราซิล ก็ไม่มีบริษัทแบรนด์สินค้าไหนติดต่อเธอมาเลย และเธอก็ติดต่อหางานเองไม่ได้ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกหมดหวังเอามากๆ สำหรับเอเลซ่าแล้วยิ่งเหมือนถูกบดขยี้อย่างแรง อาจเป็นเพราะครอบครัวคาดหวังกับเอเลซ่ามากเกินไป เอเลซ่าจึงไม่สามารถยอมรับสถานะของเธอจากซูเปอร์โมเดลกลายเป็นคนว่างงานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่อยากให้ครอบครัวเห็นตนเองตกอยู่ในสภาพแบบนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่เธอเลือกที่จะตัดขาดการติดต่อกับครอบครัว แต่นั่นไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เอเลซ่ามีปัญหาทางด้านจิตใจ ซึ่งในเวลานี้ก็มีเพื่อนคนหนึ่งลุกขึ้นมาพูดความจริงในเรื่องนี้ว่า ตามที่เพื่อนบราซิลของเอเลซ่าได้พูดไว้ เอเลซ่าได้รู้จักกับเจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่ง มีการคาดเดากันว่าเจ้าหน้าที่รายนี้หลอกให้เอเลซ่าเสพยาต้องห้าม ถึงทำให้เธอเสียสติในที่สุด เอเลซ่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจอดีตคนรักหลอกจริงหรือ หรือนี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เอเลซ่าเสียสติหรือเปล่า ซึ่งวงการนางแบบเคยมีตัวอย่างแบบนี้มาก่อน ซูซี่เปเรส อดีตนางแบบสาวละติน ถูกหลอกไปขายตัว แล้วโดนทิ้งไว้กลางถนน หลังจากนั้นก็กลายเป็นคนเร่ร่อน ซูซี่เปเรส อาศัยรูปร่างที่เซ็กซี่ร้อนแรง และรูปร่างหน้าตาที่แปลกใหม่ ทำให้เธอเปิดตัวได้สำเร็จ เธอได้ถ่ายรูปโปสเตอร์มากมายนับไม่ถ้วน และกลายเป็นเทพีเซ็กซี่ในใจผู้ชายโดมิกันโดยปริยาย เช่นเดียวกับเอเลซ่า ทั้งคู่มีวัยเด็กที่ค่อนข้างยากจน ต่อมาอาศัยความสวยของตนเอง เปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวให้ดีขึ้น แต่ต่างกันตรงที่เอเลซ่าโชคดีกว่า หลังจากเซ็นสัญญากับโมเดลลิ่งก็เปิดตัวสำเร็จทันที ส่วนอดีตซูเปอร์โมเดลลาตินซูซี่เปเรสนั้น หลังจากเซ็นสัญญาแล้วชีวิตกลับพบกับหายนะ บริษัทที่ซูซี่เปเรสเซ็นสัญญาด้วยนั้น เป็นองค์กรมืดของอิตาลี ซึ่งบริษัทนี้อาศัยโมเดลลิ่งที่ถูกกฎหมายมาบังหน้า แล้วทำการหลอกนางแบบมากมาย เช่นเดียวกับซูซี่เปเรสหลายคนให้เข้ามา อย่างที่ซูซี่เปเรสเล่า หลังจากมาถึงอิตาลี เธอกลายเป็นผู้หญิง entertain สำหรับพวกอันธพาลหลายคน และในช่วงเวลาที่เป็นผู้หญิง entertain นั้น ซูซี่เปเรสได้ผ่านเรื่องราวเลวร้ายมากมาย บางคนควบคุมเธอด้วยยา ทำให้เธอสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวและความคิดไปอย่างสิ้นเชิง และทำตามสิ่งที่เขาบอกให้เธอทำ จนกระทั่งสองปีต่อมาได้พบซูซี่เปเรสบนถนนในนิวยอร์ก และเธอก็พูดไม่หยุดว่า พวกเขาทำร้ายฉัน พวกเขาทำร้ายฉัน สัญญาได้หมดแล้ว หมดแล้ว สำหรับซูซี่เปเรสแล้ว การทำร้ายแบบนี้เป็นความเจ็บปวดทั้งชีวิต การติดยาเป็นปีศาจที่เธอต้องต่อต้านมันทั้งชีวิต หลังจากได้รับการช่วยเหลือ ซูซี่เปเรสถูกนำตัวส่งไปที่คลินิกจิตเวช เพื่อรับการตรวจวินิจฉัย แพทย์พบว่านอกจากร่างกายของซูซี่เปเรสจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้ว แถมเธอยังมีอาการของโรคซึมเศร้าอีกด้วย เอกสารสัญญาจากโมเดลลิ่งใบนั้นเมื่อหลายปีก่อน ได้สูบจิตวิญญาณของเธอไปหมดแล้วตั้งนานแล้ว เอเลซ่าโชคดีกว่าซูซี่เปเรสมาก แต่น่าเสียดายการประเมินด้านสถาบันในบราซิล เอเลซ่าป่วยทางจิตจริงๆ และเมื่อคุณแม่ของเธอทราบในเรื่องนี้แล้ว ก็เดินทางมาดูแลเอเลซ่าทันที และตอนนี้เอเลซ่ากำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือ เอเลซ่าป่วยทางจิตด้วยสาเหตุอะไร ทำให้เอเลซ่าจากซูเปอร์โมเดลที่มีชื่อเสียง กลายเป็นสาวเร่ร่อนเปลือยกายในสลัมได้ และเป็นคนบ้าที่ไม่อยากกลับไปที่นิวยอร์ก บางทีมันอาจไม่ใช่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้เอเลซ่าเสียสติ แต่เป็นผลมาจากปัจจัยต่างๆมารวมกัน เกี่ยวกับการใช้ยาของเธอ ความรักที่เลิกลา ถูกครอบครัวใช้ประโยชน์ ถูกสามีทำร้าย สูญเสียลูก สูญเสียหน้าที่การงานไป บางอย่างอาจจะยังไม่เกิด แต่บางอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับเธอแล้ว และที่แย่ที่สุดก็คือ ทุกเรื่องราวถูกรวมกันเอาไว้ ในที่สุดก็กลับมาบดขยี้เธอ ทำให้เอเลซ่ากลับมายังสลัมที่วุ่นวาย ซึ่งเธอเคยอยู่อาศัยในวัยเด็ก รายละเอียดความจริงเป็นอย่างไร ต้องรอให้เอเลซ่าฟื้นตัวก่อน ถึงจะบอกเล่าความจริงกับเราได้ บางทีการที่มีครอบครัวคอยห่วงใยจะทำให้เอเลซ่าฟื้นจากอาการป่วยได้เร็วขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ส่วนเรื่องที่จะกลับมาเป็นนางแบบที่โด่งดังเหมือนครั้งอดีตนั้น อาจจะเป็นไปได้ยากสำหรับเธอ ความจริงที่ทำให้ผู้คนรู้สึกสลดในเรื่องนี้ก็คือ เอเลซ่าอายุเพียง ยี่สิบหก ปี แค่ ยี่สิบ กว่าปี เธอต้องประสบกับความยากลำบากในวัยเด็ก ความภาคภูมิใจในวัยหนุ่มสาว มีอาชีพการงานที่เจริญก้าวหน้า แล้วก็ต้องประสบกับความรักที่ร้าวฉาน คนในครอบครัวเอารัดเอาเปรียบ ความเจ็บปวดจากการสูญเสียลูก ความผิดหวังในหน้าที่การงาน หญิงสาวในวัย ยี่สิบ กว่าปี หลังจากที่เกิดเรื่องราวมากมายขนาดนี้ การหลบหนีอาจเป็นหนทางเดียวที่เธอคิดได้ และเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยตัวเองให้หลุดพ้น และเมื่อเธอรับความจริงไม่ได้ ไม่สามารถเก็บเรื่องมากกว่านี้ได้แล้ว สภาพจิตใจของเธอเลยมีความผิดปกติขึ้นมาในที่สุด มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ตำนานที่สวยงามของชิชิลี ได้นำความงามที่แท้จริงมาสู่สายตาของผู้ชม แล้วบอกท่านผู้ชมว่า สำหรับความงามแล้ว โชคชะตาช่างโหดร้ายเหลือเกิน เรื่องราวที่สวยงามเมื่อพังทลายลงแล้ว มักจะทำให้ผู้คนเศร้าโศก หวังว่าอเลซาจะลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง แม้เธอจะไม่ได้ทำอาชีพนางแบบต่อไปแล้วก็ตาม แต่เธอสามารถมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นได้ โอเคค่ะทุกคน เรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆชอบช่องของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เราจะทำการปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย